เอางี้ถ้าภายในภายในเดือนเนี้ยถ้ายังแบบไม่มีปัญหากับพวกอินเวดหรือว่าไลเกอร์อะ
เออยาพาราโอเคโอเคเดี๋ยวกินยาพาราเอาครับเม็ดหนึ่ง
ก็ ไล่เก็บพวกไอ้จักรพรรดิปลอมเลยดิไอ้เหี้ยลักกี้แล้วนั่นอะได้ปะทำให้ได้ปะ
ครับ
จะแก๊งไหนก็ได้เนี่ยคุณสองแก๊งเนี่ยคุณเลือกเอาว่าคุณจะเป็นคนทำหรือว่าจะให้นครบาลทำหรือนครบาลจะทำแล้วโคอิไม่ต้องทำก็ได้
หมายถึงให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่จะชนแก๊งชนแก๊งก็ได้หรือว่าจะแบบผมว่าพวกคุณเล่นดีนะรอบเนี้ยแต่แค่ไปไวไปหน่อย
อืมอืมอืมกินกินพาราธรรมดาเนี่ยครับเดี๋ยวตอน
ไปไวนี่คือออกไวใช่ไหมครับ
อืมตีหนึ่งก็ไปแล้วอะ
คือช่วงนี้น้องๆแบบข้างนอกก็มีเรียนกันด้วยครับ มันไม่ได้เหมือนกับตอนที่แบบ
อืม
อยู่ที่บ้านกันเลยเล่นเต็มที่กันไม่ได้
โอเคครับถ้าจะจ่ายก็คุณทักผมมาใช่ไหมข้อความอะหรือว่าใครทัก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทักไปก็ได้ครับ
อ่าว่ากันครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอโทษครับ
โทษครับโทษครับ
ขอโทษทีนะครับ
ขอบ
ต้องขอโทษครับเออโดนอยู่อีกแล้วอะโดนอีกแล้วอะแต่ก็โดน